ตอนนี้นะครับ เพจใหญ่เพจหลักของทางจังหวัด ได้ขอความอนุเคราะห์นะครับ ผู้มีข้อมูลต่างๆนะครับ รวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อเสนอผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเนาะครับเนาะ ประเด็นหนึ่งนะครับ ที่มีผู้ส่งข้อมูลมา จริงๆแล้ว ลาวนะอยากได้อีกคณะหรือว่าทางวงอื่นนะครับ บ่แม่นสาวน้อยมาทำการแสดง แต่ว่าลาวแพ้โหวตของกรรมการหมู่บ้านหรือชาวบ้านนั่นแหละครับ ก็เลยได้เอาสาวน้อยมาทำการแสดง แต่คณะใด อันนั้นก็แล้วแต่ลาวเนาะครับเนาะ บ่อยากไปเว้าถึง เพราะว่าเพิ่นมีหยังที่เก็บไว้ในใจอยู่ บ่อยากบอกดอกครับ เพิ่นก็เลยบ่ฮู้ว่ามันมีอิหยังเพิ่มเติมบ่จั่งซี้เนาะครับ ปกติถ้าไปจ้างทางใดเนาะครับ เพิ่นก็สิมีค่ารถค่าลาค่าน้ำมันให้เนาะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าให้น้อยให้หลาย อันนั้นก็แล้วแต่เพิ่นสิไปคุยเอา ส่วนมากมันก็สิมีจั่งซั้นครับ ข้อมูลผู้ใดมีนะครับ ให้ส่งไปให้ทางเพจเพิ่นโลดครับ รวบรวมไว้ครับ ส่งผู้หลักผู้ใหญ่ ว่ามันมีอิหยังแหน่ คนก็พยายามคุ้ยข้อมูลเก่าๆ เพื่อหลังมาล่ะครับ แต่ว่านั่นก็คือส่วนของเพิ่นตั้งแต่อดีตบ่ต้องไปสนใจครับ เอาที่เป็นปัจจุบันนะครับ ที่มันเกิดปัญหาอยู่หั่น เอาความโปร่งใสในการจัดงานครั้งนี้ครับ เงินทุกบาททุกสตางค์นี่ จัดมาแล้วเอาไปไสครับ เข้ากระเป๋าผู้ใด หรือว่ามีคณะกรรมการหลายๆคนเอามาตั้งเป็นกองทุนเอาไปหั่นไปนี่บ่ เอาไปใช้ไสครับ เงินกี่ปีที่จัดมา มันเหลือจักบาทจักสตางค์ มีรายรับรายจ่ายที่ชัดเจนบ่ หรือว่าไปตรวจสอบแล้ว เงินยังมีบ่ครับ หรือว่าเงินหายไปแล้ว นี่แหละครับ สิ่งที่ต้องตรวจสอบจริงๆ เพราะว่าหมอลำเพิ่นก็ไปทำการแสดงแล้ว เพิ่นก็บิณฑบาตเนาะครับ นำแฟนคลับ FC นะครับ ที่ไปเบิ่ง เงินก็ได้หลายบาทอยู่เด้ครับ นั่นแหละครับ เงินจั่งซี้ เงินส่วนนี้เอาไปไสแหน่ เอามารวมบ่ในการจัดงานครั้งนี้ ในการจ้างหมอลำมานี่ กี่บาทครับ ผู้ใดฮู้บ่ ชัดเจนปานใดครับ สัญญามีเพิ่นเขียนไว้นะ เบิ่งติครับ เบิ่งแล้วนั่นล่ะ อย่าลืมเบิ่งเวลานำว่าฮอดจักโมงจักยาม เหลืออิหยังค่าใช้จ่ายหยังแหน่ ถ้ามันขาดทุนบ่มีผู้ใดจัดดอกครับ เพิ่นเฮ็ดมากี่ปีแล้วครับงานนี้มันสิเป็นของประจำปีแล้ว ของสำคัญครับ นั่นล่ะ ตัดทางตัวเจ้าของที่เคยเที่ยว พอสิเอาแต่โตเจ้าของมัก วงโตเขาเจ้าของมักเจ้าของชอบ ซึ่งสาวน้อยนี่ก็ คนศรีสะเกษเฮานี่ครับ ไป เฮ็ดงานไปเป็นแดนเซอร์หรือว่าเป็นนักร้องอยู่หั่น ก็หลายคน บ่เบิ่งนี่บ่ครับ เขากลับไปทำการแสดงอยู่บ้านเกิดเมืองนอนตัวเจ้าของนะจังหวัดตัวเจ้าของนะครับ แทนที่สิดีใจสนับสนุน เป็นหยังคือคิดจังซั่น มันมีหยังแอบแฝงบ่ เว้าโลดครับอธิบายออกมาเลย ให้คนได้ฮู้หรือว่าแท็กไปทาง เพจ จังหวัดนะครับ เพิ่นก็รอฟังอยู่ ท่านเงียบ ท่านบ่ยอมเว้าออกมา เพราะท่านน่ะย้านถูกทัวร์ลง ถ้าคนไปตรวจสอบการเงินนะครับ ตรวจสอบดีๆเลยครับในหมู่บ้านนั่นล่ะบ่ต้องไปไสบ่ต้องให้ผู้อื่นก็ได้ ตรวจสอบจริงๆจังๆเบิ่งครับ กี่ปีมาแล้วจัดงานมาแล้ว เงินได้จักบาทเหลือกี่บาท เงินทุกบาทสตางค์เอาไปใส่ เฮ็ดอีหยังก่อประโยชน์หยังขึ้นมาหรือว่าเข้ากระเป๋าผู้ใดบ่เป็นบางคน มันต้องชัดเจนครับเรื่องนี้สำคัญนะครับเรื่องเงิน เฮ็ดหยังถ้าบ่โปร่งใส มันก็สิอยู่ยากครับ คนมันก็สิมาหาทางตลบหลีกอยู่หั่น มันบ่แม่นครับ ต้องพยายาม เฮ็ด ให้เห็นครับ ให้ชัด บ่แม่นสิงุบงิบอยู่บ่กี่คน ก็สิเอาแต่พรรคพวกโตเจ้าของคักๆนี่บ่ สิบ่เอาคนหมู่มากนี่บ่ เห็นว่าโตเจ้าของเป็นตัวแทนเข้าไปของหมู่บ้านแล้ว แทนที่สิเฮ็ด ให้มันดีเป็นตัวอย่าง กลับทำตัวอย่างที่บ่ดี คำเว้าคำจา ต้องดีนะครับ เมื่อเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้นำของคนแล้ว นี่แหละครับการสื่อ บางอย่างนี่ สื่อแล้วมันผิด มันเหม็น มันเน่าไปเลยเด้อครับบัดนี้ มันมองบ่แม่นว่ามองอยู่บ้าน นั่นบ้านเดียวเด้บัดนี้ บ่แม่นคนเดียวซ้ำเด้ คนก็เลยมองภาพลักษณ์ไป ทางจังหวัด นั่นล่ะครับความเสียหายมันเกิดแก่ไผ คนก็สิจี้ไปจังหวัด ทั้งที่จริงเพิ่นบ่ได้เกี่ยวเลยบ่ฮู้จักหยังซ้ำ มันเฮ็ดอยู่คนเดียวบ่หรือบ่กี่คน นั่นล่ะครับ เฮ็ดอีหยังต้องคิด หรือผู้ใดว่ามีข้อมูลอีหยังดีๆนะครับ ส่งไปให้เพิ่นนะครับ จี้เลยครับ ตรวจสอบนี่สำคัญครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นี่ต้องรับรู้ครับในเรื่องนี้ ให้เข้ามาดีกว่าครับ เพราะว่ามันอาจสิเงียบมาโดนแล้วครับ นี่แหละครับ เฮ็ดหยังมันก็อยู่ได้ย้อนจั่งซี้ล่ะ คนที่บริหารงานใหญ่ขนาดนี้ ต้องมีภาวะผู้นำที่ดีนะครับ วิสัยทัศน์ที่ไกล บ่แม่นว่าคิดแคบๆ คิดเห็นแก่โต บ่แม่นครับ เห็นบ่งานหม่องอื่นน่ะ บ่เกิดปัญหาเด้ล่ะครับ วงใด เพราะว่าหยัง เพราะว่าทุกคนมีส่วนร่วมในการที่สิเลือกคณะใดวงใด มันก็เป็นประชามติครับ เลือกเอาวงนี้เด้อ หรือว่าผู้ใดเอาวงใด พอมันได้บทสรุปแล้วก็ต้องตามกติกาครับ บ่ต้องไปว่าเพิ่นครับ มันดังอยู่แล้วครับ คณะนี่ หมอลำมันดังซุคณะนะครับ ตอนนี้ ผู้ใดสิไปเบิ่งคณะใดมันก็แล้วแต่ความชอบ แต่ท่านบ่ชอบก็บ่ต้องไปครับ นอนอยู่บ้าน แต่ท่านก็ไปเบิ่งแค่งานนะครับ หน้าที่ท่าน บ่ไปเบิ่งหมอลำก็แล้วแต่ ท่านสิมาว่าจั่งซี้บ่ถืกครับ ท่านชี้แจงครับ ทุกคนรออยู่นะครับ ส่งไปทางเพจได้เลยครับ